ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา เป็นของขวัญที่ไม่สามารถประเมินเป็นตัวเลขราคาได้ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นความรักจากพี่ๆที่อยู่ข้างหน้า ผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าทุกคน เขาทำด้วยความรักนะ จะรับไหม เขาให้ด้วยความรัก ต้องรับด้วยความรักเข้าใจไหม พี่เลี้ยงทุกคนผู้ใหญ่ทุกท่านถือสายสิญจน์และพนมมือขึ้น ไม่ได้เป็นอะไรกันเลย แต่มาให้ความรักพวกเขาเนี่ย แสดงว่าต้องเคยผูกพันกันสักชาติหนึ่งละ บุคคลมีความผูกพันกันมาถึงมาพบเจอกันด้วยบุญนะ เพราะฉะนั้นให้ผู้ใหญ่ทุกท่านนึกถึงบุญที่ท่านเคยทำทั้งชาติ เอาความรักลงไปในสายสิญจน์นั้น ขอให้พวกเขาเนี่ยลูกหลานเราเนี่ย ขอให้เติบโตเป็นคนดี เรานี่เป็นผู้ใหญ่เราโตมาก่อนรู้ว่าจะต้องเผชิญอะไรอีกมากมาย ขอให้พวกเขา ก้าวข้ามทุกเรื่องราวที่จะต้องเผชิญไปได้ดีกว่าเรา ไปให้ได้ดีกว่าพวกเรา ทำได้แค่อวยพรให้ ขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ทั้งหมด ร่วมมาเป็นพยาน ปกปักรักษาคุ้มครอง เด็กๆทุกคนให้ได้เติบโต เป็นคนดี อาจารย์จะขอทำพิธีบายศรี ขอให้ทุกคนตั้งใจ
ขออัญเชิญเทวา มหาราช ณแผ่นดิน ณอากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการทำบายศรี บัดนี้เทอญ จะขอตั้ง จิตมัน ในวันนี้ เพื่อบ่งชี้ เจตนา อัจฉา สาย เห็นน้องมา ที่นี่ แสนดีใจ จะรับขวัญปลอบใจ ให้คน ดี นี่ขอชื่น ใจคิดกรุณา ลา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  ที่ข้อมือของเจ้า เงินทางเอาใจที่ผูกพันเจ้าไว้ ไม่ โอ้น้องเอ๋ยพี่นี่ขอชื่นเชยใจเลยแรมไกล จะรักเจ้า หายโศกพ้นภัยหายโรคให้มีโชคนะน้องยา พี่จะเอา ได้ยาวเท้า บริสุทธิ์ลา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  จะขอตั้งจิตมั่นในวันนี้ เพื่อบ่งชี้เจตนา อัจฉาใส เห็นน้องมาที่นี่แสนดี หากน้องทุกข์พี่จะปลุกให้สุขขึ้น ถ้าขมขื่น ก็จะเข้าบรรเทาที่มาเถิดมา ขวัญจงมา อย่ารอรี ช่วยปกป้องน้องพี่ ให้มีชัย จะรักดังคิดใจคิดกรุณา
เรียนท่าน วิทยากร แม่ครู แล้วก็ ผู้เข้าร่วม กิจกรรมค่ายในวันนี้ แล้วก็สวัสดี ลูกๆ ที่น่ารักทุกคน ไม่ค่อยบ่อยนัก ที่เราได้มีโอกาส ได้มาอยู่ในบรรยากาศ ที่เต็มไปด้วย ความรัก ความหวังดี และความหวัง สิ่งหนึ่งที่ครูตั้งมั่นตลอดเวลา ก็คือการทำความดี และเชื่อว่าการทำความดีนั้น มันจะสะท้อน ถึงความรัก ที่เรามีต่อ สิ่งที่เราแสดงออก ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ เราอยู่ใน หลายบทบาท หลายหน้าที่ ตัวอย่างครูเอง แต่ก่อนก็เคยเป็นนักเรียน ระลึก และตระหนักเสมอ ว่าบทบาท แล้วก็หน้าที่ของเรา ของการเป็นนักเรียนนั้น จะต้องทำอย่างไร เมื่อเราตระหนัก ถึงความรัก ที่มีต่อตัวเอง มันจะส่งผล
เอาไว้นี่นะ
แล้วก็เผื่อแผ่ ไปถึงคนที่อยู่รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ ชุมชน สังคม และประเทศชาติ นั่นเพียงแค่เราเริ่มจากความรัก จากตัวเรา ที่มีความมุ่งมั่น และก็จริงใจ วันนี้ ลูกๆทุกคนมีโอกาสดี และก็โชคดี กว่าเพื่อนๆ อีกหลายร้อยคน หลายหมื่นคน ที่ได้มีโอกาส มารับฟัง สิ่งดีๆในวันนี้ ก็ขอให้พวกเราได้น้อมนำ ความดีวันนี้ ไปก่อไปเกิด ไปขยาย ไปทำความฝัน ของเราได้เป็นความจริง วันนี้ ครูถือโอกาสเป็นตัวแทน ของแม่ครู พ่อครู และคนที่รักและหวังดีต่อลูกทุกคนนะครับ ขอน้อมนำ เอาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของพวกเราชาวอุบลรัตน์ ที่เคารพศรัทธา จงดลบันดาล ให้ลูกๆของครูทุกคน ประสบ พบ ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ชีวิต ประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นไป ครับ
ค่ะก็ขอเป็นตัวแทนพี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ อวยพรน้องๆ ก็ขอให้น้องๆมีความสุข มีความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ และขอฝากน้องๆ ในการเข้าร่วมพุทธธรรมนำชีวิตในวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ ขอให้น้องๆนำกลับไปปฏิบัติ และระลึกถึงในขณะที่เราเลิกกิจกรรมนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียน และก็ช่วยเหลือพ่อแม่เท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองน้องๆทุกคน สวัสดีค่ะ
สาธุ
ในวันนี้นะคะ คุณแม่ประหลัดนะคะปลาบปลื้มมากนะคะ ที่เราทุกคนนะคะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็ขอเป็นตัวแทนของท่านนายก ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะพร้อมกับข้าราชการท้องถิ่นนะคะก็คือ ในนามของอบต.เขื่อนอุบลรัตน์นะคะทุกคน ซึ่ง ทุกคนนะคะก็น้อมใจ ในการที่จัดโครงการในครั้งนี้นะคะเพื่อ ให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้ เรียนรู้ในเรื่องของพุทธธรรม เพื่อนำไปใช้ในการใช้กับชีวิตหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเมื่อน้องๆกลับออกไปแล้วจะนำสิ่งต่างๆนี้ไปใช้กับชีวิต ในอนาคตข้างหน้า นะคะจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครู แล้วเมื่อหนูมีเป้าหมายที่ดีเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วทำสิ่งนั้นให้ตรงตามที่ตัวเองต้องการหนูก็จะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็จะได้สิ่งที่หนูต้องการเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะก็ถือว่า พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ปกติต้องอยู่กับครอบครัว เสียสละเวลานะคะ มาเป็นพี่เลี้ยงให้น้องๆด้วยความรักแล้วก็ห่วงใย อยากให้ทุกคนที่อยู่ตำบลแห่งนี้นะคะ ได้เป็นคนดีมีอนาคตที่ดีข้างหน้านะคะ หวังว่าในอนาคตจะมาเป็นข้าราชการแทนเรา จะมาเป็นปลัดแทน จะมีนายก มีรัฐมนตรี มีตำรวจ มีทหารเยอะแยะที่น้องได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ก็ฝาก ในสุดท้ายนี้ก็ ขออำนาจคุณ พระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ รวมทั้งอำนาจหลวงพ่อใหญ่พ่อขาวนะคะ หลวงปู่ดำนะคะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ บันดาลดลให้ น้องๆ จงประสบความสุข คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ ขอบพระคุณค่ะ